นี่นะครับเป็นอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกตาดใหญ่ นะครับฝั่งนี้นี่เป็น นี่ ถ้าว่าสมัยเก่าเฮาจริงๆมันเป็นทางไปหน้าเหมือนทางไปหน้า สมัยโบราณเหมือนทางโบราณนะครับเป็นทางน้ำบ่ เหมือนจะเป็นทางน้ำแต่ว่าก็เป็นทาง สัญจรไปไฮ่ไปสวน แต่โซนเนี่ยมันเหมือนแต่มีแต่ป่า นี่นะครับป่า unseen นะผมว่า น้ำตกตาดใหญ่ อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวนะครับพี่ๆในฤดูน้ำหลากนะครับ อันนี้ถือว่าน้ำกำลังพอดีแต่ เนี่ยน้ำไม่เยอะแต่แรง น้ำไม่ได้เยอะนะแต่ว่าน้ำตกแรงมาก แล้วมันมีโขดหิน ที่เป็นหินก้อนใหญ่ๆอ่ะเป็นหินชั้นหินอะไรพวกเนี้ยแล้วมันมีหลุม มันเลยดู แปลกๆแต่มันสวยครับมันสวย เนี่ยผมนี่ผมให้ดูเส้นทางนะ มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้ว มันเป็นเส้นทางที่ผมชอบมาก พี่ๆดูข้างบนมันมีแต่ป่านะเดี๋ยวหันกลับหลังอ่ะ ดูนะมันเป็น ป่านะ แล้วก็ นี่ unseen นะเด็กๆก็เล่นกันสนุกสนุกแต่ว่ามาใกล้มากไม่ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ มันเป็นทางสัญจรด้วยแล้วเป็นที่ท่องเที่ยวผมว่า unseen สำหรับผมนะผมชอบมากคือไม่ใหญ่ นะครับแต่มีน้ำเยอะ น้ำก็กำลังพอดี นี่นะฮะ นี่นะ ผมอาจจะลงไปนิดนึง ผมว่าจะพาไปดูตรงขอบ เขตนี้ แต่ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน คือต้องระวังนิดนึง ขึ้นได้แล้ว นี่นะ คือมันเป็นปกติผมคิดว่าน้ำน่าจะเยอะกว่านี้ น่าจะขึ้นถึงโน่นเลยช่วงน้ำ ช่วงพายุหรือช่วงฤดูน้ำหลาก นะครับโน่นเลยมันขึ้นไปถึงโน่นเลย คือถ้าน้ำเต็มเนี่ยลงไม่ได้เลยนะ คือเป็นแม่น้ำใหญ่เส้นใหญ่เลยอะนะครับก็ คนไหนมาเที่ยวก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ อันตราย คือมันลื่นอ่ะตะไคร่น้ำมันเยอะ นะครับตะไคร่น้ำมันเยอะ นี่นะ น้ำมันจะมาแรงตรงบริเวณนี้นะครับ เด็กๆมาเที่ยวนี่ต้องระวังนะ เพราะว่าน้ำตรงบริเวณนี้มันลึกแล้วก็ จะมีโขดหินเป็นหลุม แต่มันสวยครับมันสวย มันสวยใช้ได้เลย แต่ตรงส่วนบริเวณพวกนี้ก็ สวยครับนี่ดูนะผมให้ดูบรรยากาศ นะ มันเป็นหินไม่ลื่น มันเป็นหินไม่ลื่นตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นหลุม โอเคเลย นะฮะ มันมีมุมสวยๆเยอะนะมันมีมุมสวยๆเยอะ มุมงามๆหลายๆ เอาไปดูนะ เนี่ย จะเห็นว่า เป็นฝุ่นๆนี่ผมคิดว่า ตอนช่วงน้ำเยอะๆมันคงขึ้นถึงนี่เลย นะครับนี่มันมีคราบน้ำอยู่ แต่ปีนี้น้ำอาจจะน้อยใช่ไหม ปีนี้น้ำอาจจะน้อย นี่นะ มาถึงตรงเนี้ย ตรงนี้มันน่ากลัวก็เป็นตรงนี้แหละมันสูง เนี่ยตรงนี้มันสูงเป็นหน้าผา แต่สำหรับผมมันงามครับมันงามอีหลี มันงามแบบ น่าเที่ยวเดี๋ยวผมพาไปดู พาลงไปด้านล่าง นี่นะฮะ ผมคิดว่าน้ำมันน่าจะถึงโน่นเลยข้างบนเลย โน่นสังเกตบริเวณคราบน้ำ เราคิดดูว่าถ้าน้ำมันช่วงน้ำหลากเนี่ย น้ำแบบเต็มที่อ่ะ คงเข้าไม่ได้ คงแบบอันตราย คือตรงนี้ก็ ในความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะ นี่กิ้งกือยักษ์นะ เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่าง เราต้องหาที่ลงกับ นี่นะฮะ จะมีทางเดินอยู่นี้ คือทางเดินตรงนี้มันเป็น มันยังชุ่มอยู่เลยนะ นี่นะคราบน้ำมันมาถึงนี่เลย เนี่ยถึงนี่เลย คิดดูว่า ถ้าน้ำมันเต็มที่อ่ะ โอ้โหมันเป็นน้ำที่ลึก นี่มันมีโขดหินอยู่แบบเนี้ย แล้วฝั่งนี้มันน่านั่งมาก เป็นหาดทราย ฝั่งนี้มันเป็นหาดทราย นี่นะ มันจะลงมาถึงนี่เลยทุกคน นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ว่าตรงนี้ก็ เป็นทรายนะ คือมันเป็นหน้าผาน่ะ ดูนะครับ ตรงนี้ก็ คือลึกนะ นี่ ลึกแล้วก็มันไหลเข้าใต้โพรงหินนะ อันนี้อันตรายนะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย สกปรกกันจริงๆเลย จริงไม่ช่วยกันเลยนักท่องเที่ยวเรา เนี่ยนะครับ นี่มันน่าจะเป็นโพรงด้านล่าง นี่ไหลออกมาจากนี่ ก็ไหลกันมาจากน้ำที่มันไหลลงมา นี่นะ นี่มันจะมีโพรงอยู่ด้านล่าง น้ำมันจะไหลเข้าไปเนี่ย บางทีเราก็ต้องระวังระวังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน โอเค เรามาอีกฝั่งหนึ่งละ เนี่ยมันไหลลงไปเนี่ยนะฮะ น้ำมันก็ลงไปนี่ บรรยากาศฝั่งนี้ก็น่านั่ง แต่มันมายากนิดนึง ตรงที่มันต้องเดิน เลียบมานี่ แต่ถ้ามาจากฝั่งนี้ได้ก็โอเค แต่ว่ามันน่านั่งนะครับ ฝั่งนี้มันเป็นทราย มันเป็นหาดทราย แล้วมันมีหินผาแบบนี้เลย มันเป็นหินภูเขาอ่ะ เนี่ยทุกคนผมมาถึงนี่แล้ว นี่นะ ผมพยายามที่จะเก็บภาพสวยๆให้ได้เยอะที่สุด ก็ไปฝากทุกคน แล้วอยากจะบอกว่า unseen มากๆสำหรับผมอ่ะ ต้องระวังนะครับ ต้องระมัดระวัง อันนี้ผมค่อยๆมา มันมาได้ แต่เวลาเดินต้องระวังเพราะมันลื่น โอ้ใครยังไม่เคยมาต้องมานะผมจะบอกว่าสวยมาก สวยจริงๆ ต้องระวังนะครับระวังให้มากๆเลย มันลื่น โอ้ โอ้ ต้องระวัง ผมพยายามที่จะเก็บภาพสวยๆให้ได้เยอะที่สุด เมื่อกี้ผมลงตรงนี้นะโอ้โหเกือบลื่น นี่นะฮะ ถามว่าแรงไหมก็แรงนะแรงมากน้ำอ่ะ แต่ถ้าเป็นโขดหินแบบนี้มันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ก็ต้องระวังนะครับระวังให้มากๆเลย อันนี้ผมมาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางแล้ว ด้านล่าง นี่นะฮะ ฝั่งนี้มันเป็นทรายแต่ว่าสังเกตดู น้ำมันจะขึ้นสูงมากถ้าลื่น ถ้าน้ำมันหลาก สวยมาก ผมไม่รู้ว่าฝั่งนี้จะลงได้ไหม ไม่รู้จะลึกหรือเปล่า นะครับมันจะเป็นหน้าหิน นี่เป็นหินผา ฝั่งนี้จะเป็นทรายสวยนะครับที่ผมถ่ายให้ดู มานี่เลย ผมจะ ให้จับฝั่งนี้ ไม่รู้ว่ามันจะลึกแค่ไหน น้ำมันแรง ไปไม่ได้แล้ว ต้องกลับฝั่งเดิม ผมต้องกลับที่เดิม น่ากลัวมาก แต่คำว่านะ โอ้พูดยังไม่ขาดคำเลย คำว่าน่ากลัวคือทุกคนจะต้องระวังมันจะลื่น ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆขยับ ห้ามรีบนะฮะ ห้ามรีบเป็นอันขาด ครับต้องไม่รีบนะฮะ ต้องค่อยๆ ไปทีละนิด adventure มาก นี่ขนาดไม่ใช่แม่น้ำใหญ่โอ้โห ที่ผมข้ามมาตรงนั้น นะ โอเคเราจะกลับ ให้ดู อันนี้ความสวยงามของแม่ตกตาลใหญ่ น้ำตกตาดใหญ่นะครับ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ unseen นะ unseen อีกที่หนึ่งของอำนาจเจริญเชิญทุกคนมาเที่ยวนะครับ คนก็น้อยนะวันนี้วันหยุด สวยมาก ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยว อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ